ในเกมนะตรงนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงกับเกมวันนี้
รู้สึกว่าทุกคนช่วยกันเล่นครับ แล้วก็ กลับมาสู่ในเกมอะไรเงี้ยก็คือว่าอาจจะตัวแบบไม่พร้อมมากแต่เราช่วยกันเล่นครับ ก็จะพาให้ประสบความสำเร็จครับครับ
กับการที่เราเสียศูนย์หน้าไป2คนรัตพรกับมิโซโรทัพแล้วก็กิติพันธ์เนี่ยตรงนี้มัน
ผมคิดว่าก็เสียหายกับทีมเยอะครับ แต่ที่เหลือนี่ก็ต้องช่วยกันเล่นให้เต็มที่มากกว่าเดิม เพื่อที่เพื่อนเราที่เจ็บไปจะได้มีกำลังใจครับ
วิทยาคิดว่าเราทดแทนกองหน้าเราได้ไหม
ก็ผมคิดว่าถ้าเดี๋ยวเก็บแรงอีกนิดนะครับ เดี๋ยวจะช่วยให้เต็มที่วันนี้ครับครับ
กับ 2ประตูที่ได้รับที่ได้ยิงประตูไปเนี่ยคิดว่าอย่างไงวันนี้เราเล่นดีขนาดไหน
ครับ ครับ ผมคิดว่าวันนี้ ทุกคนได้ช่วยกันเต็มที่ก็คือไม่มีใครเดิน ไม่มีใครดูอะไรเงี้ยดูว่าให้เพื่อนเล่นอะไรเงี้ย แต่คือว่าช่วยกันทุกคนก็จะได้3แต้มในวันนี้ครับดีครับครับ
กับเกมที่ต้องไปแข่งกับสมุทรปราการวันที่ 19 นี่คิดเราจะมีการ
นะคะแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับกุญแจนะคะ
ครับ
เตรียมทีมยังไงบ้าง
เดี๋ยวเราจะฝากไว้ที่ช็อปตราด FC
ผมก็คิดว่าทุกคนก็จะ
ถ้าใครถามหาไปติดต่อได้นะคะที่ช็อปตราด FC นะคะกุญแจรถ
เก็บแรงแล้วก็ เตรียมตัวให้ดีเพื่อที่จะไปเอา 3 แต้มให้ได้ครับตอนจะหมดเลกแล้วก็จะทำเพื่อแฟนบอลทุกคนครับที่เข้ามาเชียร์ครับครับ ครับขอบคุณครับ